บางทีเราอาจจะได้ใช้วิชากวางนะ มันเกิดอยู่ข้างล่างอย่างนี้ไง เรามองไม่เห็นดอก นำก้นกวางแล้วจะเจอมัน ใส่วิชากวางนำฮอยตีนกวาง เห็นไหม ดอกหนึ่งนี่ นัมเบอร์หนึ่งแล้วนี่ เห็นปะสวย เห็นไหม ต้องได้ใส่วิชากวาง โอ้ ดอกเดียว เด <laughs> จนจะบานละ Hello everyone สบายดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สวยงามธรรมชาติ Welcome to Best Clean Nature Channel. เห็ดราคาแพงในโลกพี่น้อง เวลาไม่ได้นิ่ง แต่พ้นผ่าน อ้าวดูดูเพื่อนๆ เจออีกแล้ว บางทีเราอาจจะได้ใช้วิชากวางนะ เพราะว่ามันเอาดังดมไป แล้วมันเจอ มันเกิดอยู่ข้างล่างอย่างนี้ไง เรามองไม่เห็นดอก ใส่วิชากวาง นำก้นกวาง แล้วจะเจอมัน นี่ก็จะแมนอีกนะนี่ แมนแล้วนี่ ดอกนึงแล้วนี่ เห็นบ่น่าเห็นบ่โอ้ มันอยู่ข้างล่างพรมนะ มัน มันยังเย็นอยู่ มันตุ่มผ้าห่มมั้ง นี่เด้ดอกนึง ใส่วิชากวางนำฮอยตีนกวาง เห็นไหม ดอกหนึ่งนี่ นัมเบอร์หนึ่งแล้วนี่ เห็นบ่สวย ใส่วิชากวาง นี่อีกดอกหนึ่งนี่ ดอกหนึ่งคือสองมั้ง ไข่มันขึ้นมา เห็นไหม ต้องได้ใส่วิชากวาง โอ้ ดอกเดียว มันเกิดอยู่เงาไม้ โอ้ สองดอก มีลูกมันด้วย มีเพื่อนมัน เพื่อนมันบอกคือลูกมัน เรียกไง ขึ้นมา เด <laughs> จนจะบานละ เอาตีนลงนี่ เสื้อมันจะเกิดอีกสี่ปีไงนี่ อีกดอกนี่ สองดอก ใส่วิชากวางนะ บางทีเราต้องได้ใส่วิชากวางนำฮอยตีนกวาง กวางหรือพาน ไปหาต่อ อ้าว ดูดูเพื่อนเพื่อนพี่น้อง เห็นอีกแล้วเห็ด Hey guys, I see some more here. This button. This is number one down here. See? Open it up. Still baby. No, it's pretty big. See? Pop it up. Yeah. But wow.
It's not freezing anymore. So they grow on the sand. This is button guy. Number หนึ่งแล้วนี่พี่น้อง ถมไปน้ำหากมัน Put the root back so they grow again in the next four year in the same spot. Okay, let's get some more. See that one right there? That's another one guy right there. Open it up. This is Matsutake. เห็ดญี่ปุ่นเกิดอยู่อเมริกาพี่น้องโอ้จนใหญ่เลยดอกนี่มันสิบานแหละเบอร์หนึ่งแล้วนี่โอ้ number one big one see see that guy เห็นบ่พี่น้องเพื่อนเพื่อนดูสวยนั่นเห็นมัสทากีถมมันเบอร์หนึ่งได้สี่ดอกสองหาเบอร์มันสองตัวนะตัวนั้นด้วยมันเกิดอยู่กองข้างล่าง อย่างนี้ต้องเลยเอาเอากล้องมาส่องดูนะ <laughs> ไปซื้อกล้องมาส่องที่ยังสิเห็นนี่มันอยู่ข้างล่างเห็นไหมนี่โอ้เลิกขนาดเลยต้องไปหากล้องมาส่องนะแบบนี้จึงสิเห็นมันจึงสิเจอมันถึงไว้เอาดอกนี้ขึ้นมาเบิ่งข้างล่างโอ้ดอกนี้ใหญ่นะมีสองดอกไหมเห็นไหมนี่อยู่ข้างล่างสองดอกนี่ต้องได้ขวดเอาเมื่อเน็ตชอฟูนะนี่ <laughs> มันเกิดอยู่ข้างล่างได้สองดอกถมไว้ดอกสวยนะนี่ไปหาต่อพี่น้องเจออีกแล้วนี่เด็กพี่น้องเพื่อนๆดอกนี้มันเพิ่งขึ้นมานะเบอร์หนึ่งนะนี่ถึงน้ำแล้วมันจะแข็งนะเห็นไหมนี่เบอร์หนึ่งโอ้ดินมันจะแข็งนะเนี่ยเบิ่งเพื่อนมันเพื่อนเพื่อนมันมีเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนมันในเงาไม้แล้วนั่นเห็นไหมนี่เดี๋ยวเพื่อนมันโอ้เพื่อนมันสี่ดอกสามสี่ดอกเพื่อนมันมีสี่ดอกนะเพื่อนมันนี่เอาเพื่อนมันขึ้นมานี่อ๋อบัตรมีแต่นัมเบอร์หนึ่งนะพี่น้องเห็นไหมผมมาอยากขึ้นมาอีก เห็นบ่เนี่ยขาวชั่ว ดอกมันก็สวยอยู่เนี่ยเห็นไหมคุณได้ห้าดอกเห็ดมัสตากีนี่นี่พี่น้อง เป็นขวยอยู่เห็นไหมนี่เห็นว่าดอกนั้นเห็นว่าบนขาวๆหน่อยหนึ่งเห็นว่ามันโผล่ขึ้นมานะเปิดขึ้นมาเพิ่งจึงละเหยียบมันเลยนี่เห็นบ่ตัวนี้ก็แมนตัวนี้ก็แมนเห็นบ่มันอยู่ข้างล่างนะนี่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ใช่เห็นบ่คุณนัมเบอร์หนึ่งมันนี่มันหักก็ออกพี่น้องตัวนี้อาจจะแม่นอีกนานบานนะกายยามันบานนะข้างล่างให้ตัวนั้นอีกเลยถมมันไว้ <coughs> ถมมันไว้ดูตัวนี้ก่อนเห็นไหมมันโนนขึ้นมาเฉยๆนะเห็นไหมแต่อยู่ข้างล่างมันบานนะนี่นี่สองดอกหายากนะเห็นอันนี้ครับนี่มันจะบานนะบานนะเบอร์สามเบอร์สี่ละมันใหญ่ละเขาซอกแต่ตัวเล็กๆนะมันจึงเป็นราคานี่ไหมเขาซอกแต่ number one number บานเขาไม่ค่อยซอกเท่าไหร่หรอกนี่อยู่ข้างอยู่ข้างล่างคนนี้นะนี่เขาซอกแต่ number one อย่างนี้นะเห็นไหมถมไว้พูดแรงคนจะมาญาติ <laughs> อันนี้ดอกมันอีกอยู่ข้างล่างหมู่เดียวนะนี่แต่เยอะๆอีกหมู่นี่มันเพิ่งแตกขึ้นมา เกิดในเครือหญ้า บางทีมันก็เกิดในเครือหญ้า บางทีมันก็เกิดเป็นแปลนหน้านี่ ว้าว มันจะขึ้นมาอีก โอ้ ดอกใหญ่อยู่นะ โอ้ เบอร์สอง เบอร์สามแล้ว ดอกใหญ่อยู่แต่เบอร์สอง เบอร์สามแล้วนี่ นั่นเบอร์สามพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ลูกมันนี่ต้องเป็นนัมเบอร์หนึ่ง มันจะขึ้นมามันเครือหญ้า เบอร์สามแล้ว เห็นไหมอันนี้มันแตกเขาเรียกเบอร์สามนะนี่ หมูนี่ได้เท่านี้
Number one Matsutake.